พี่น้องเอ๋ย อย่าสุไลถมถิ่มมูลมังครั้งแต่เก่า อย่าสุลืมฮีตเข้าคนเฒ่าเพิ่นสั่งสอนซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลข ผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเนาะค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้เนาะค่ะแนวทางของแอดแมงปอใบแท้มาแล้วค่ะทั้งใบเต็มและใบเน้นเนาะค่ะ ผู้ใหญ่ใจดี ศูนย์หก ตรงๆ แนวทางบนอย่างเดียวสิริเม็ดเดียวแคนๆรับเฉพาะวงในนำมาฝากมาตอนในคลิปนี้เนาะค่ะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดลัดดาแน่เนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นจั่งใดแน่น้อผู้ทางบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ฝันดีกันแล้วบ่พี่น้องคะมื้อนี้ยี่สิบหกแล้วเด้อพี่น้องใกล้เข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะฝันดีก็เม้นแบ่งปันกันเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าแอดว่างวดนี้ศูนย์น่าสิบ่หายเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังว่าติเบิ่งแต่ลาวเนาะค่ะมีศูนย์เกือบทุกนัดเนาะค่ะพี่น้องคะรับศูนย์ไว้พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องส่วนตัวแอดเองก็มักศูนย์ห้ากับศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้องคะมาบ่มาก็รอเบิ่งวันที่สองเนาะค่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็มาจวดแนวทางเลขปู่วัดป่าหนองคายเนาะค่ะเลขภูมิเจ้าที่เพิ่นบนและล่าง ห้าสามศูนย์ ห้าสาม ห้าศูนย์ สามศูนย์เนาะค่ะกันที่สามสามเนาะค่ะพี่น้องห้าสามกะชนข้อมูลแนวทางของอาจารย์ใหม่เอกเนาะค่ะพี่น้อง ตามต่อกันที่แนวทางแอปซีรีส์ค่ะพี่น้องเม็ดเดียวแคนๆเจ็ดศูนย์สาม เพิ่นเฮ็ด หกกลับเนาะค่ะสิได้สามตัวตรงเนาะค่ะมาเบิ่งชุดสองตัวเพิ่นค่ะศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด และสามสามเนาะค่ะอย่าเชื่อจนกว่าจะออก ตามต่อกันที่รับเฉพาะวงในบนและล่างศูนย์สาม ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งห้าเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดงวดก่อนหน้าเพิ่นจังเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับข้อมูลใบนี้ ไปต่อกันที่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องแนวทางบนอย่างเดียวให้ที่ศูนย์หกตรงๆงวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะบนอย่างเดียว เด่นที่เก้าและสาม เก้าห้า สามห้า เก้าหนึ่งและสามหนึ่งสำหรับข้อมูล แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องแคปไว้เด้อมักแนวทางผู้ใดก็ได้พี่น้องเอาไปเบิ่งไปลุ้นต่ออยู่บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องแนวทางก็คือแนวทางมีหลุดมีเข้าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เฮามาตามต่อกันที่แนวทางของแอดคมเนาะค่ะแนวทางบนเพิ่นก่อนเนาะค่ะตัดจากยี่สิบห้าชุดเหลือสิบชุดค่ะสองห้าส สองเจ็ด ห้าสาม ห้าเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หกสอง และแปดหนึ่ง แนวทางบนของแอดคมเนาะค่ะพี่น้องคะตามต่อกันที่แนวทางล่างเพิ่นค่ะจากยี่สิบห้าชุดเหลือสิบชุดคือกันค่ะเน้นล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ สามห้า เก้าห้า หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์หก เก้าเจ็ด สามหก หนึ่งแปด สองหก และศูนย์แปด สำหรับข้อมูลแนวทางล่างของแอดคมเนาะค่ะพี่น้องคะ กะ ถึกอกถึกใจกะอย่าลืมแคปไว้เนาะค่ะขัดใจกะแค่ปล่อยผ่านง่ายๆพี่น้อง เฮามาปิดท้ายกับแนวทางข้อมูล หวยแอดแมงปอเนาะค่ะพี่น้องใบแท้แน่นอนปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้อง บนค่ะ สามศูนย์ห้า สามศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งหก หกศูนย์สี่ ห้าแปดสาม ห้าเก้าสาม บนล่าง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด แปดสาม และเก้าสาม มาเบิ่งใบเน้นเพิ่นค่ะพี่น้องสองพฤษภาหกหกเด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สาม ฟันที่ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งหก แปดสาม ชุดสามตัว สามศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์สาม หกหนึ่งสี่ ฟันเน้นๆ สามศูนย์เจ็ด และศูนย์เจ็ดเนาะค่ะหวยแมงปอค่ะพี่น้องคะ แนวทางจบแล้วค่ะพี่น้องหวังว่าคงสิถูกใจบ่หลายก็น้อยเนาะค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้ทุกตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะที่แบ่งปันให้ช่องลัดดาเนาะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านบ่มีหยังมาฝากเนาะค่ะนอกจากตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะสิบนิ้วงามๆของแอดลัดดากราบขอบพระคุณ ทุกทุกท่านที่มารับชมเป็นกำลังใจให้แอดลัดดาทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วพบกับแอดใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ